สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับ เข้ามาหนึ่งคันนะ Z สี่ร้อย SE ปี สองพันสิบเก้า แล้วรถมือเดียวกุญแจ สอง ดอกครบเลยนะครับผม ตอนแรกจะขายประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่า เอ่อสภาพโดยรวมอ่ะ พร้อมใช้งานนะแต่ว่ามีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยเลยขายแค่ราคานี้นะกันนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท จัดไฟแนนซ์ เพิ่มอีก ห้าพัน ครับ ก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท คันนี้ออกรถ ศูนย์ บาทได้เลยนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่แค่ สองพันสี่ร้อย สี่ ปีเท่านั้นนะครับ สองพันสี่ร้อย กว่าๆสี่ ปีเท่านั้น เราดูรอบคันนะ สภาพเป็นยังไงนะครับผม เจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ เนี่ยกระจกปลายแฮนด์ Racing Power ใส่มานะครับ อุดกระจกใส่มานะครับ พวกชิลนี้ก็แต่งมาจากโรงงานนะครับ พวก กาดหม้อน้ำก็แต่งมาจากโรงงานนะครับ เนี่ยอาจจะมีร่องรอยเนี่ยการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้นะครับ ประมาณเอ่อ เนี่ยครับ อ่ะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะ ไม่รู้เป็นรอยหมากัดหรือเปล่านะครับผมเนี่ยเนี่ย รอยการใช้งานยางหน้าหลังก็โอเคครับ พอใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะ ราคา เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับผมนี่ยางหน้าหลังก็โอเค ยางหน้าก็โอเคนะจานทุนจานเบรกสวยนะครับเดี๋ยวรวมคือสภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผมนี่อาจจะ ไปให้ช็อปนี่ถ่ายให้เห็นอย่างนี้เลยนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับผมนี่ชี้เห็นเลยนะ เครื่องสวยครับ เครื่องสวยเครื่องดีมากนะครับ แล้วก็ท่อเนี่ยเจ้าของไปทำมานะครับ นี่ไปทำคอท่อมาใหม่นะ แล้วก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานประมาณนี้นะครับผม คือไปในช็อปเนี่ยนะครับ อยากให้แบบเห็นนะรายละเอียดนะประมาณนี้นะนี่นะ คือร่องรอยการตามการใช้งานเพราะรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ก็ ปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ หก ปีนะครับผมนี่รอยขนมงขนแมวนะครับ ไม่รู้ บางคนซีเรียสนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ท้ายสั้นนะครับเซนสปีดใส่มานี่พันกว่าบาทนะ ไฟเลี้ยวเดิมนะครับเห็นไหมตรงรุ่นเลยนะ ไฟเลี้ยวเดิมตรงรุ่นนะครับ จานเบรกหลังผ้าเบรกก็เต็มนะครับ เจ้าของเพิ่ง service มานะครับ ประมาณนี้เลยนะ ยางหน้าหลังก็จะเป็นของเพนาลี่นะ แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับผม ส่วนมากขับทางตรงอย่างเดียวนะครับ ข้างๆนี้โอ้โหเหลือเต็มเลยนะ โซ่สเตอร์นะครับ เจ้าของน่าจะเปลี่ยนมาเป็นของ อี เค นะครับ เป็นสีชมพูนะ เป็นสีชมพู แล้วก็โซ่สเตอร์เปลี่ยนมาให้หมดหมดแล้วนะ คันนี้เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับ นี่ประมาณนี้ คือไปในช็อปเนี่ยอยากให้เห็นแบบรายละเอียดนะว่ามีรอยตรงนงตรงไหนก็ ให้ให้ดูหมดนะครับ อาจจะมีรอยขนมงขนแมวอกล่างนะครับผมนี่แต่เครื่องสวยมากนะดูเครื่องนะครับ นี่เครื่องอะไรก็สวยๆเลยนะครับ นี่ นี่กันลงกันลงอาจจะมีแบบ เห็นไหม จี๊ดหนึ่งฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมประมาณนี้นะ อ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม โช้คอะไรก็สวยนะครับสวยๆนะประมาณนี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับโดยรวมผมว่าโอเคนะ เออไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยโอ้โหเจ็ดหมื่นสองพันบาทนะเจ็ดหมื่นสองพันบาทประมาณนี้ นี่นะครับผมปลอกแฮนด์เป็นปลอกแฮนด์เดิมนะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับมีอุดกระจกมาแล้วก็มีที่จับโทรศัพท์ใส่มาด้วยนะกระจกปลายแฮนด์ Racing Power นะครับผม นี่ครับเจ็ดหมื่นสองพันบาทครับ รถมือเดียวด้วยนะครับผมเลขไมล์สองหมื่นแปดพันโลนะครับ สองหมื่นแปดพันโล ผม service ก่อนส่งก็ service น้ำมันเครื่องให้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ เครื่องดีมากนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสภาพดีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างตามคลิปวิดีโอนะผม คือพยายามถ่ายให้แบบให้เห็น รายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะ แต่เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเครื่องสวยมากนะครับผมรถไม่ล้มหนักไม่ชนหนักไม่ไม่ไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรนะครับ คือรถร้านผมเนี่ยตัว stopper แผงคอเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ <laughs> เพราะว่าขายมาเป็นหลายหลายร้อยคันแล้วนะเห็นเห็นไหมนี่สวยๆครับโครงสร้างอะไรโอ้โหเครื่องสวยกริบเลยนะครับสวยๆเลย อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยตามการใช้งานเพราะปี สองพันสิบเก้า นะครับผมประมาณนี้นะ คันนี้ก็เป็น เอส อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเงินสดแค่ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผมก็อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานที่ เอ่อผมรีวิวรอบคันให้ดูนะครับผมมือหนึ่งเกือบ สองแสน นะ ประหยัดไป สาม เท่านะครับ สอง เท่า สาม เท่า นะครับโอเคนะครับผมสนใจลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะครับผมขายไม่แพงนะ แต่สภาพดีพร้อมใช้งานเป็นน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะพรบภาษีปี หกเก้า นะครับผมเจ้าของเดิมต่อมาให้เรียบร้อยนะ โซ่อะไรก็เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้หมดแล้ว โอเค สนใจลองมาดูที่ Bike Nice Shop นะครับผมอยากมาดูตัวจริงก็มาดูได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะ เปิดทุกวันนะครับผมโทรมาก่อนฮะ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง add ไลน์ได้เลยครับ สนใจคันไหนลองทักมาดูฮะ ฟรีดาวน์ผ่อน สองพันสี่ สี่ ปีเท่านั้นครับ ขอบคุณครับผม